เคยสงสัยไหมครับ ทำไมนักล่าขนาดมหึมาอย่างอนาคอนดาถึงยังครองป่าครองบึง ครองหนองน้ำอยู่ได้ ทั้งที่สัตว์ดึกดำบรรพ์หลายชนิดหายไปจากโลกนี้นานแล้ว ว่ากันว่าทักษะบางอย่างของมันถูกซ่อนเอาไว้อยู่ใต้ผืนน้ำมันนานนับล้านปี เพราะนี่คือคำถามที่ว่าทำไมงูยักษ์อนาคอนดายังคงไม่สูญพันธุ์ หลายคนชอบคิดว่าอนาคอนดาเป็นงูใหญ่ หนักเลื้อยก็เหมือนจะเชื่องช้า ใช่ไหมครับ แต่บอกเลยว่าความช้าแบบนั้นเป็นภาพลวงตาล้วนๆ จริงๆ แล้วอนาคอนดาเป็นสมาชิกของตระกูลบอยเดงูดึกดำบรรพ์ที่มีวิวัฒนาการเก่าแก่สุดๆ บนโลก ต้นตระกูลของมันมีมาตั้งแต่ช่วงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เริ่มเฟื่องฟูหลังไดโนเสาร์สูญพันธุ์ซึ่งย้อนกลับไปถึงกว่า 60 ล้านปีก่อนเลยครับ และมันวิวัฒน์ขึ้นในดินแดนที่ทั้งโหด ทั้งอันตราย ทั้งเต็มไปด้วยผู้ล่า อย่างป่าดิบหนองน้ำอเมซอน ซึ่งนี่แหละครับ คือสถานที่ที่ทำให้มันกลายเป็น งูใต้น้ำที่ใหญ่ แข็งแรง โคตรอึด และอยู่รอดได้ยาวนานที่สุดชนิดหนึ่งของโลก แต่ความจริงที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ แม้ตอนเลื้อยมันจะดูเชื่องช้า แต่พอถึงเวลาที่มันลงมือจริง อนาคอนดาจะกลายเป็นสัตว์อีกตัวหนึ่งเลย บนบกมันอาจไม่ไวมาก และมันก็ไม่ไล่ล่าให้เสียแรงครับ มันจะขดตัวนิ่ง ๆ เหมือนท่อนไม้ รอเหยื่อเดินเข้ามาใกล้ที่สุด เก็บแรงในกล้ามเนื้อทั้งตัว แล้วดีดออกไปแบบสปริงช็อต เร็วแบบที่ตาคนตามไม่ทัน เร็วกว่าที่สมองจะสั่งให้ขยับ และเร็วพอที่จะคว้ากวางทั้งตัวให้ล้มลงกับพื้นได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น ถ้ามันอยู่ในน้ำเมื่อไหร่ มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรสังหารใต้น้ำเต็มรูปแบบทันทีครับ ใช่ครับ ในน้ำมันคือนักฆ่าเงียบ ขยับไม่มีเสียง ซ่อนตัวเหลือแค่ลูกตา รอให้เหยื่อเดินมาในระยะ 1 เมตร แค่เพียงจังหวะเดียว แล้วก็ฟึบ มันจะพุ่งขึ้นมาจากน้ำแบบสายฟ้าแลบ ฟัดเข้าที่ตัวเหยื่ออย่างแม่นยำ กัด ล็อก แล้วใช้แรงมหาศาลบีบรัด ซึ่งมากพอที่จะบดไม้ใหญ่ได้เลยครับ นี่แหละครับ ความน่ากลัวของงูที่หลายคนคิดว่าเชื่องช้า แต่แท้จริงแล้วมันคือนักล่าใต้น้ำที่เร็วและน่ากลัวที่สุดตัวหนึ่งของโลก แถมพวกมันยังสืบพันธุ์ง่าย ตัวผู้หลายตัวรุมตัวเมียมากกว่า 5-10 ตัวในฤดูผสมพันธุ์ทำให้เพิ่มจำนวนเร็ว รอดง่าย จึงไม่แปลกเลยครับ ที่โลกนี้ยังมีงูยักษ์อนาคอนดาอยู่จนถึงทุกวันนี้